สวัสดีทักทายจ้ามาจ้ามื้อนี้เอารูปลุงซะเอาอันลุงมาฝากเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้ฝนตกบรรยากาศหลังบ้านเฮาลุง มากินน้ำบ่เขาเอิ้นเนาะมันน่ะเห็นจางๆไกลๆเนาะ มันน่ะ สองอันเพิ่นเด้เห็นบ่อีกอันหนึงน่ะเห็นบ่ อันหนึงกำลังจางๆเนาะแต่ว่าอันหนึงเข้มอยู่ ขึ้นมาแบบนี้ละเบิดมื้อเดี๋ยวฝนก็ตกเดี๋ยวก็อัน เดี๋ยวฝนก็ตกเดี๋ยวแดดก็ออกอะเป็นประมาณนี้เนาะฝนตกมั้งพี่น้องฝนตกบรรยากาศฝนตกเดี๋ยวเราจะพาเขาไปเมืองสวนเขาเนาะดูอันนี้คือ เอ่อเบี้ยผักอ่า ต้นหอมผักชีเขาเนาะจ้ะเนาะ กำลังออกหลายหลาย เอามาให้รับชมกันจ้าสวนหลังบ้านเขาเนาะ ช่วงนี้กำลังปลูกอ่าสิข้าวนาฮ้อนเนาะจ้ะเนาะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมันมีคล่องเหลือเกิน ลุงอะ เบิ่งลุงเบิดมือมื้อนี้ เพราะว่าฝนเดี๋ยวก็ฝนตกเดี๋ยวก็แดดออกลุงก็ออกมาเนาะจ้ะเนาะ ต้นหอมผักชีเฮาสิเบิดแล้ว ผักชีดอกว่ามันต้นหอมเนาะผักชี <laughs> Sorry baby อันนี้คือต้นถั่วฝักยาวเราจ้าขึ้นมาแล้วต้นหนึ่งเป็นสัญญาณที่ดีอุ๊ย กำลังสิออกพี่น้องมั้ง อุ๊ยตื่นเต้นมาถามเมืองว่าปีนี้เขาสิได้กินบ่เนาะปีกายบ่ได้กิน <laughs> อ่าปลูกเยอะแต่ถ้าไปสอกเมืองในมันอีกก่อนไปเมืองเม็ดมันอีกก่อนเนาะถ้าเม็ดเหลือก็จะเอามาปลูกเนาะ สายหลุงหลังบ้านเขาเห็น เนาะฝนตก โอ้ยดีใจถั่วฝักยาวเกิดแล้ว อันนี้มาเมืองผักเฮางามคักพี่น้องเอ้ยโกใหญ่ว่าจะไปซื้ออันบะฮุงมาตำยังบ่ทันได้ฮอดบะฮุงอยู่ผักสิเฒ่าเบิดแล้ว เนาะ พุ่นน่ะอุ้ยออนซอนเนาะอันปีนี้ ดอกบักนาวเฮาหลายแฮงเด้อพี่น้องพุ่นน่ะ ดอกบักนาวเฮา ดอกบักเลมอนเนาะอันนี้บ่แม่นบักนาวบักเลมอนสีเหลือง อันนี้บักนาวบ่รู้ว่าจะเป็นหน่วยบ่เนาะอันนี้อันนี้บักนาวของแท้เนาะมะนาวแป้นเพิ่นว่าเนาะ อู้สีลุงของงาม พุ่นน่ะอู้ชัดเจนขนาดเลยพี่น้องเอ้ยสัตว์คักเด้อ มึงอันมานี่มาแห่งสัตว์คักเด้อบัดนี้อู้ ตายสวยมากเลยอ่ะ งามคักออกมาคักเนาะเพิ่นสัตว์ขึ้นบัดนี้ มึงหันนี่มาหันยังมาสัตว์ซ้ำนี่เด้บัดนี้คือสัตว์ขึ้นแฮะ โอ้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 สวยมึงผักเฮา ผักเฮาก็เริ่มสิแก่เบิดแล้ว บอกเพื่อนมาเอาเพื่อนก็บ่มาจักเทื่ออันนั้นคือถั่วลันเตาเราเนาะ มีแล้วสี่หน่วยสิเอาในมาปลูกอยู่บ่รู้มันปลูกได้บ่ยามนี้เนาะ บ่รู้คือกัน เนาะอู้ยลุงสวยคัก แล้วจะขึ้นไปไลฟ์สดทั้งเฮียนให้เบิ่งอัน สายลุงกินน้ำอันต้นนี้งามอ่อนซ้อนคักต้นนี้ อันนี้คือต้น ขึ้นช่ายแล้วเนาะเอื้อยเพิ่นฝากมาให้แต่ฝั่งซิดนีย์เนาะ ฉ่ายไทยบ้านเฮาเนาะอันนี้คือต้นองุ่นสี สีม่วงเนาะบักองุ่นน้อยเฮา สีม่วงจ้า นี่คือต้นบรอกโคลีเรา กำลังจอหัวออกมาเห็นบ่พี่น้อง กำลังจอหัวน้อยๆแต่ว่าอันนี้งามแล้วน่ะ นี่มึงสวยงามมากอันนี้ เดี๋ยวสิมาตัดแล้วเพิ่นน่ะลูกเพิ่นหลายหลาย ลูกต้นน้อยๆเพิ่นอยู่ทางข้างเพิ่นนั่นนะ อันนี้คือกะหล่ำปีเฮางามแฮงเด้อพี่น้องกะหล่ำปีเฮาถอยหลังไปอีกบึดหนึ่ง เนาะ กะหล่ำปีภูมิใจเสนอบ่รู้ว่าจะห่อบ่ บ่รู้ว่ามันหลาโพดบ่เนาะแบบ มันเป็นแนวนี้อะ แต่ว่าต้นงามคักเด้อต้นงามงามแฮงพุ่นน่ะ จะไปแบ่งให้เพื่อนกินเนาะ อันนั้นออกดอกเบิดแล้ว ฮะ ผักเคลเฮาก็กำลังสิออกดอกเนาะ คิดว่าอันจะเอาไว้เพิ่นออกดอกแนวนี้ล่ะ แล้วก็สิให้ในมันหล่นลงมาเนาะ แบบเออบ่บ่ต้องซื้อเม็ดมันอีกอะ เนาะประมาณนี้ เมืองผักกะหล่ำนั้นเฮาออกดอกไปแล้วบ่ซื้อเพิ่นว่ากะหล่ำแก้วมันบ่เป็นหัวบ่รึแนวใด มันคือเป็นดอกจุ่มๆจั่งซั้นออกมาจูมสวยเดะ จูมคือดอกไม้นี่เดะเมือง เพิ่นจูมงามงามเมือง จะว่าเพิ่นจูมบ่งามเนาะ จูมงามคือหยังนี่น่ะอืม อืม แต่ว่าเพิ่นออกดอกแล้วต้นนี่ออกดอกแล้วเนาะ บ่รู้เขากินอิหยังมันกะหล่ำปีก็สิกินหัวมันตั่วเนาะ อันนี้คือต้นพลัมของเราจ้า ต้นพลัมสองต้น ทางหลังนั่นเป็นต้นโอลิฟ บรรยากาศตะเว็นสิตกดินเนาะอ้าวสายรุ้งเราเสียไปแล้วมา เหลืออันเดียวอันใหญ่เนาะ นั่นแหละ พามาชมสวนหลังบ้านแต่กำลังปลูกถั่วฝักยาวเนาะสิไปค้นหาเม็ดอีกอยู่หาเม็ดยั่งอีกเอามาปลูกอีก แต่ว่าอันเจ้าของสวนเขาบอกว่า จงไว้ให้ฉันปลูกอัน มะเขือเทศนำเด้อ จักสิบต้นเขาว่า ปลูกหยังปลูกแล้วก็บ่ดูแลเนาะ สิมาปลูกอัน นั่นหมู่เปลียงพื้นที่หมู่ซื่อๆเนาะ มักพริกก็บ่คันได้ไปหามาปลูกอยู่พี่น้องเอ้ยบ่แม่นมันหลาแล้วบ่ บ่คันอยากไปซื้อมาปลูกแบบว่ามันล่มเนาะช่วงนี้มันยังล่มอยู่มึง ล่มคุมื้อ ล่มทุกมื้อเลยช่วงนี้เนาะบรรยากาศ จักแนวใดหันล่มคัก แล้วเอาสวนมาสู่เมืองอวดสวนผักงามภูมิใจเนาะบ่หลายดอกมื้อนี้ไปเห็นอันเขาเจ้าลง อันผักเนาะอุ้ยแต่มันอ่อนซ้อนนำเขาผักเพิ่นน่ะ จักต้นหอมผักสอกผักชีผักหอมหลายอย่างหลายอัน อ่อนซ้อนนำเพิ่นบัดของเจ้าของน่ะบ่งาม <laughs> แต่ว่าปีนี้พอได้กินนะมึง มันซ่อนแต่ผักอันนี้ละงามหลาย งามค่ะเพิ่งจะหดน้ำฝนฝนมาตกห่ำพอดีแป๊บหนึ่งเนาะ จักหน่อยก็ถอนออกแล้วเพราะว่ามันอยู่ใกล้ต้นบักนาวเขาเขาเสียหายหัวเอาอีก อันนี้คือองุ่นสีเขียวนะจ๊ะปีนี้ต้นงามมาก ต้นงามคักเนาะจ้ะเนาะ ไปเบิดละไปสายลุงเฮานะ ไปหมดแล้วสายลุงเรา เนาะ หว่านผักอัน บ่มีในหยังหลายเอาแต่ในบักถั่วนี่ล่ะมะเขือหว่านยังบ่ทันขึ้นอยู่เนาะแต่ว่าพูดความภูมิใจในในบักถั่วเฮาคักเด้อพี่น้องเอ้ย เบิ่งบักถั่วเฮาเนาะ ดีใจค่ะบักถั่วเฮาขึ้นแล้วกำลังขึ้นมาต้นหนึ่งเนาะ เพราะว่า อากาศมันเริ่มสิอุ่นๆแล้วเนาะตอนตอนนี้เนาะออสเตรเลียอากาศเริ่มอุ่นแล้ว ผักชีเฮาอันใน <laughs> ในโอ้ยเม็ดมันโลนลงละอันเกิดหลายหลาย อันนี้ก็โลนลงเองเด้เฮาปลูกต้นมันไว้หั่นเฮาบ่ได้เก็บเอาเนาะ เฮาฝาดมัน มันลงหันมันก็เกิดอยู่หันงาม สิอัน โทเด้ What you doing baby หืม ลูกเฮ็ดหยังฮะ ลูกเฮ็ดหยังลูกพากันเฮ็ดหยัง อยากเข้ามาในสวนนำแม่ นั่นแหละ ให้มันเกิดเองส่วนผักผักเฮาปีนี่คือผักโลนลงมาเกิดเองแล้วก็ ขุดมาปลูกเนาะได้กินญ้อน <laughs> อยู่ปีนี้ ปีหน้าบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดทรงใดบ่ได้ไปซื้อหยังมาปลูกเนาะ ก็เออมันโลนลงมาก็เก็บมาปลูกซื้อแต่กะหล่ำปีอย่างเดียว นั่นล่ะ อันซ่อนผักชีเฮาขุดไปให้หมู่ก็หลายเติบอยู่เดะ สองสามเทื่อพู้น ผักสลัดก็เก็บไปให้เพื่อนเนาะ เพราะว่าบอกให้นางมาเอาอยู่บ่ได้ไปส่งลูกไปโรงเรียนบอกให้นางมาเอานางก็บ่ บ่หือบ่อือบ่ค่ะเฮ้อจั่งซี้นะ ออนซอนหลายออนซอนผักสีม่วงๆนี่แหมบ่มีในคือแตกออกมาบ่เคยซื้อมาปลูกเดะ แต่ว่าคือมีในบุนี่เกิดมาหรือสิว่าเอาเอาไว้เอาเม็ดอีกบ่แต่ว่ามันอยู่ใกล้ผักเขาน่ะเขาสิหายเอา มันอยู่ใกล้ต้นหมากไม้เขาเนาะเขาสิหายหัวเอาอีก ปีกายนี่อันนี้ออกพวงหนึ่งเนาะหมากองุ่นเฮา มันออกพวงหนึ่งมาถามเมืองปีนี่สิออกจักพวง แต่ว่าอัน อันนี้ออกดกคักเด้อแต่ว่าต้นมันหักเนาะต้นมันบ่งามแล้ว คือจั่งเขาเอาเสือกมาผูกไว้มันบ่ขึ้นบ่ เนาะ แบบผักปลูกผักกินเองก็มีความสุขเดะ พอเห็นผักงามก็มีความสุขผักบ่งามก็เหงาอยู่คนปลูกก็ดีเนาะ ดีใจอะ ดีใจที่ผักเรางามก็อวดผักตลอดเนาะช่วงนี้ <laughs> ว่าสิหาผักอันแนวอื่นมาปลูกอยู่บ่รู้ว่าสิปลูกหยัง อยากปลูกบ่ซุแนวคันไปซื้อร้านนะ เบิ่งเบิ่งมีคนมีหมามาลักกินผักเรา ไปฮอดร้านมาอยากขนมาเบิดซุอันซุแนวอะ อยากปลูกเบิดซุอันแต่ว่าที่มันบ่พอเนาะ เรียนรู้ไปเรื่อยๆเราเพิ่งมาอยู่บ้านนี่ประมาณ สามสี่ปีเนาะสี่ปีก็เรียนรู้ในการปลูกผักเนาะแต่กี้อยู่เรือนย่าบ่ได้ปลูกจักเที่ยปู่กับย่าเพิ่นก็ปลูกผักเพิ่นเนาะเราเราบ่ได้ปลูกหยัง นั่นล่ะ ตอนนี้ก็กำลังเรียนรู้ที่จะปลูกผักกินเองเนาะ ต้นโรสแมต้นหมากแอปเปิลเราก็กำลังสิออกใบ หน่วยดกคักเนาะท่าเบิ่งปีนี้สิดกบ่ โอเคจ้าแล้วก็พามาชมกันแค่นี้ก่อนเนาะจ้ะ มื้อหน้า ก็สิชมสวนผักอีกคือเก่านั่นล่ะจ้ะ <laughs> โอเคจ้าบ๊ายบายค่ะ